การมีวินัยเนี่ยนะสำคัญมากๆเลยนะคะ ชีวิตเปลี่ยนได้จากคนที่เริ่มที่จะรักษาวินัยได้ ทำตามวินัย เอ่อ ที่เราเป็นคนที่กำหนดขึ้นมาเองนั่นแหละ มันเกิดอะไรขึ้น เรามีเป้าหมาย เออ เรามีความต้องการใช่ไหม ถ้าเราเป็นอย่างนั้น ถ้าเป็นอย่างนี้ ถ้าเราทำอย่างนั้น ถ้าเราทำอย่างนี้ ชีวิตเราจะดีขึ้น สุขภาพเราจะดีขึ้นนะ หรืออะไรก็แล้วแต่ใช่ไหม คุณคิดเป็น คุณคิดได้ คุณคิดได้อยู่แล้วแหละใช่ไหม อย่างเช่น อะไรง่ายๆ การออกกำลังกาย จะทำให้เรามีสุขภาพแข็งแรง จะทำให้เราผอมลง จะทำให้เราหุ่นดีใช่ไหมคะ การรับประทานผักผลไม้ จะทำให้เรามี เอ่อ สดชื่น ร่างกายสดชื่น ผิวพรรณเปล่งปลั่ง คุณรู้ทุกเรื่องอะใช่ไหม แต่คุณมีข้ออ้างอะไรล่ะ เยอะ หลายหลายคนก็มี ดิฉันก็เคยมีใช่ไหมคะ แต่มันอยู่ที่ว่าเป้าหมายของเราแต่ละคนเนี่ยนะ ชัดเจนกับเขาแค่ไหน เขาบอกว่าคนที่ไม่มีวินัย รู้ไหมว่าอะไร ฟังแล้วน่าตกใจนะ ขาดความเชื่อมั่น ขาดความมั่นใจในตนเอง เพราะอะไรไหมคะ เพราะเรามีความต้องการแล้วนี่ แต่ไม่ได้ลงมือทำ แปลว่าเรากล้าๆกลัวๆอะไรบางอย่าง มันซ่อนอยู่ในจิตใต้สำนึกของเรานั่นแหละนะ ค้นหาให้เจอนะ ค้นหาให้เจอ เสร็จแล้วก็มาแก้ไขกันนะคะ ข้อต่อไปนอกจากขาดความเชื่อมั่นแล้วเนี่ยนะ เขาบอกว่าไม่เคารพสิทธิ์ตัวเอง เออ นะ เราควรจะมี ควรจะมีรูปร่างที่ดี ควรจะมีผิวพรรณที่ผ่องใสใช่ไหม ควรจะมี ควรจะเป็นคนยิ้มง่ายอารมณ์ดี มันมาจากการฝึกทั้งนั้นเลยนะ เหตุการณ์พวกนี้ใช่ไหมคะ ฝึกอย่างนั้นจะได้อย่างนั้น ฝึกอย่างนี้จะได้อย่างนี้ พุทธเจ้าได้พูดบ่อยๆใช่ไหม เหตุปัจจัยจำได้ใช่ไหม เออ เหตุแบบนี้ ปัจจัยแบบนี้ ผลออกมาเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ อ่ะล่ะ แล้วมีอะไรอีก เขาบอกว่า แล้วที่สำคัญ เคารพสิทธิ์ไปแล้วใช่ไหมคะ ให้เกียรติตัวเอง เออ ให้เกียรติตัวเองน้อยเกินไปหรือเปล่า ประเมิน ประเมินตัวเอง สูงไปไหม หรือต่ำไปหรือเปล่านะ คือการให้เกียรติตัวเองมากเพียงพอหรือไม่ เราจึงไม่ได้ทำตามสิ่งที่เราต้องการหรือกำหนดเอาไว้ หรือวินัยของเรานั่นเองนะคะ ที่สำคัญต้องรับผิดชอบนะจ๊ะ <laughs> ตั้งเป้าหมายแบบนี้ ว่าจะมีสุขภาพที่แข็งแรง ต้องออกกำลังกาย ต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้ใช่ไหมคะ แต่นี้เราทำ เราไม่ทำ ใช่ไหม ต้องกล้าที่จะรับผิดชอบตัวเองนะ กล้าที่จะป่วย แล้วก็กล้าที่จะจุดจุดจุดห้ามโวยวาย นะคะ กล้าเพียงพอหรือเปล่า อ่ะ มาประเด็นแรกก่อนเลย เชื่อมั่น สร้างความเชื่อมั่นให้เกิดขึ้นในใจลึกๆก่อนนะคะ อันดับแรก ทำทีละข้อนะคะ ค่อยๆไป วินัยจะเกิดขึ้นนะคะ เคารพสิทธิ์ตัวเองเยอะๆนะคะ เราสมควรได้ สม สมควรมีสิ่งใด จุดๆๆ รักษาเอาไว้ให้ได้นะคะ ประคับประคองให้มันเกิดขึ้นในชีวิตของเราให้ได้ เอาละค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า